อะไรเหมียว ป่ากล้วย เห็นไหมติดผู้จัดการด้วย สวยเนี่ยป่ากล้วยเนี่ย
เออ ดูทรงผมผมนี่ยังมาถ่ายอยู่ <laughs> ดู
นี่มีตึกด้วย สาทรทาวเวอร์ จิบจิบจับเห็นไหม ธรรมชาติกลางเมืองกทม ตึกนี้สวยมาก กลางคืนโคตรสวย
สวยดิ
อืม
มาตรฐาน
ธรรมชาติ กลางเมืองกรุงเทพมหานคร
ดอกหักหมดแล้ว ไปจับไหม หักหมดแล้วดอกสวัสดิ์
หักได้ด้วยเหรอ
หัก มันไม่หักหรอกหัวพี่ เนี่ยโดนเหล็กหรือเปล่า ขึ้นรถยังได้ <laughs>